สวัสดีครับผมอัน NewsFeed Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทซิงเถียน Enterprise นะครับ วันนี้เรานัดพบกับนักธุรกิจสาวนะครับ จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพในช่วงโควิด สิบเก้า และล็อกใหม่นะครับ จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ชนิตาคุณาโรจน์ภักดีนะครับ หรือพี่โหน่งของเรานั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อยากให้พี่โหน่งแนะนำตัวเองนิดนึงครับว่า ก่อนหน้านี้ทำธุรกิจอะไรมาก่อนครับ
ก็แต่ก่อนเคยทำบริษัทขายตรงอยู่ที่หนึ่งอะค่ะ
ครับ ครับ แล้วปัจจุบันมารู้จักกับธุรกิจซิงเถียนได้ยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วอ่ะมีเพื่อนนะคะที่เคยทำอยู่ด้วยกันอ่ะเขาชวนมาประมาณเกือบสองปีแล้วเขาว่าที่นี่ดีมากเลยแล้วก็ช่วยเรื่องสุขภาพแต่ตอนนั้นอ่ะพี่อะสุขภาพดีไม่เคยเป็นอะไรก็เขาชวนมาก็ไม่มาแต่พอตัวเองเนี่ยเป็นตะคริวอะค่ะคือตื่นเช้ามาเหยียดขาเนี้ยมันแล้วมันปวดมาก
อืม ครับ อ่า ครับ อืม
เราก็เปิด YouTube ดูนะคะว่ามีท่าออกกำลังกายท่าไหนที่เราสามารถทำให้หายแต่ก็ทำแล้วทำมาอาทิตย์ฝ่าแล้วมันไม่ได้ผล
ครับ
ก็เลยลองมาค่ะลองมาใช้ที่นี่จริงๆมาไม่ได้เรื่องธุรกิจในเรื่องสุขภาพโดยตรงเลยพอมาลองใช้ดูแล้วกลับไปมันหายอะค่ะก็เลยมามาอีกครั้งหนึ่งก็เลยซื้อไปใช้พอซื้อไปใช้เนี่ยแล้วเราใช้แล้วมันหาย
ครับ
แล้วก็เลยชวนนะคะชวนคนที่เรารักมาชวนคนที่เรารู้จักว่าให้ลองมาใช้นะเพราะว่ามันใช้แล้วเรื่องหลายๆเรื่องดีขึ้นอย่างเรื่องเรื่องตะคริวหายไปแล้วแต่เราอะเป็นนิ้วล็อกมีปัญหาเป็นนิ้วล็อกมาประมาณสองปีฝ่าแล้วก็ไม่กล้าไปหาหมอค่ะเพราะว่ากลัวเขาผ่าแต่มันก็ยังใช้การได้อยู่แต่มันก็ยังนิ้วงอแล้วก็ปวดปวดนิดหน่อย
อืม ครับ อ่า ครับ
แต่พอใช้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของโซกี้ที่เนี่ยประมาณสองเดือนนิ้วล็อกมันหายไปยิ่งประทับใจมากเลยอะค่ะก็เลยตอนนี้ชวนมาเยอะแยะเลยรู้จักใครก็ชวนอยากให้เขาสุขภาพดีเหมือนเราเพราะว่าคือมีอยู่คนหนึ่งที่ชวนมาเนี่ยเขาเป็นเส้นเลือดตีบ
ครับ
แล้วเขาก็เขียนไม่ได้อะพูดก็ลำบากแต่พอเขามาใช้ได้แค่สองเดือนเขาดีขึ้นตอนนี้เราก็ยิ่งมั่นใจเลยชวนคนมาเยอะแยะเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ที่บ้านก็ได้ใช้กันทุกคนแค่ซื้อไปแค่ชุดเล็กเนี่ยใช้ได้ใช้กันหมดเลยอะค่ะแล้วก็ลูกสาวก็ปวดหลังอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นนะคะก็อันนี้ประทับใจมาก
ครับ อืม
ก็เลยได้มีการชวนพอชวนไปเข้ามาดีขึ้นเขาก็ชวนต่อกันอีกอะ
ครับ แล้วผมจะพูดอะไรครับเนี่ย <laughs> แซวเล่นนะครับ
ค่ะ
คือพี่โหน่งเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้พอรู้ข้อมูลมานะครับ พี่โหน่งจะเป็นคนที่ เอ่อ ประทับใจผลิตภัณฑ์มากตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ลองทดลองใช้
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยที่บอกว่าเป็นตะคริวที่ขาเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นอยู่นานไหมครับ
ก็ประมาณ สอง อาทิตย์อะค่ะ
เป็นอยู่สองอาทิตย์เลย
จริง ๆ แล้วอะมันเป็น มันเป็น แล้วตอนนี้เราก็ไม่ ไม่ไปรักษาอะไร ก็เปิดยูทูบดูท่าออกกำลังกาย แล้วเราก็มาทำ แต่เราก็ทำแล้วมันก็ไม่หาย
ครับ แล้วคนที่ชวนเข้ามาเนี่ย เขาชวนมายังไงถึงบอกว่าให้ตัดสินใจมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นี่ครับ
ก็ แกก็บอกว่า มาที่เนี่ยมันเป็นเครื่องส่าย
อืม
เครื่องส่ายที่สามารถทำให้เราสามารถเคลื่อนไหวได้ทั้งร่างกาย แล้วมันน่าจะช่วยเรื่องตะคริวได้ เลยตัดสินใจมาลองอะค่ะ
ตอนนั้นเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
<laughs> เครื่องขยับขามันจะช่วยตะคริวได้ยังไง
<chuckles> ใช่ ใช่ ๆ ก็ใครจะไปเชื่อว่าไอ้แค่ส่ายเฉย ๆ แล้วมันจะช่วยตะคริว นิ้วล็อก ไอ้นิ้วล็อกนี่เราไม่ได้ เราไม่ได้สนใจ แต่มัน มันได้เป็นของแถมอะค่ะ เพราะว่ามันหายไปโดยที่เราไม่ได้รู้ตัว
อ๋อ
เรามาเรื่องตะคริวโดยตรงเลยค่ะ
คือตั้งใจมาคือถ้าตะคริวฉันหายนะฉันตัดสินใจเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าลองใช้ตอนนั้นรู้สึกแวบแรกที่ใช้ครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงครับ
ก็ใช้แวบแรก เฮ้ย รู้สึกว่า เรา พอเราลุกขึ้นมามันรู้สึกว่ามันโล่ง มันเบา แล้วมันรู้สึกดีอะแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าตะคริวหายนะ
อืม อ่า
เราต้องไปนอนก่อน พอไปนอนตื่นขึ้นมาน่ะเราถึงจะรู้ เพราะมันเป็นใช่มันจะเป็นตอนที่เราตื่นเช้าอะค่ะ
วันรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้น อืม
ตื่นเช้าเวลาเราเหยียดขาเนี่ยมันเหยียดไม่ออก เพราะว่ามันขอ สองข้างเลย
อืม
แต่พอเราใช้ครั้งเดียว เช้ามาเราเหยียดขาได้ ก็เลยมั่นใจอะ
ครั้งแรกที่ลองใช้
ใช่ แล้วก็มาซื้อเลยครั้งที่
มาซื้อเลยวันรุ่งขึ้นมาซื้ออ๋อ
สองมาซื้อใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากมาบ่อย ๆ
ครับ
เสียค่ารถ อะไรเงี้ย เราก็เลยซื้อไปใช้
อืม
ตอนที่เราซื้อไปใช้เราก็ชวนคนมาแล้วอะ
เอาละ
ใช่ ก็คืออยาก พอเรารู้สึกดีก็ชวนคนที่รู้จักมาเลย
ครับ
ใช่ เพราะว่าเราก็อยากให้เขาได้ใช้เหมือนเรา
ครับพอผมผมถามความรู้สึกนิดนึงว่ากับพี่โหน่งวันแรกที่เข้ามาที่ซิงเถียนเข้ามาที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงมั่งรู้สึกมันเหมือนกับเอ๊ะมันเป็นธุรกิจขายตรงหรือเป็นอะไรยังไงไหมสงสัยอะไรตรงนั้น
ไม่เลย ทีแรกเข้ามาเนี่ยมันไม่เหมือนธุรกิจขายตรงอะไรเลย คือเข้ามามันเหมือน โอ้โฮ ทำไมดูรู้สึก ทีแรกเข้ามาคิดว่าเข้า Starbucks นะ
เอาละสร้างบ้างเลยเหรอ
มันไม่ใช่ เออ มันมีกาแฟให้ทาน กาแฟสด มีชา มีอะไรให้ทานแบบ โอ้โฮ มันรู้สึกดีมาก แล้วก็มันอบอุ่น
เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนไม่ได้อยู่บริษัทเลย
ใช่ มันอบอุ่นมากเลย พอเข้ามาเนี่ยผู้บริหารก็มาต้อนรับเรา มาเสิร์ฟกาแฟเราด้วยนะตกใจเลย
เอาละ
แล้วก็มาทานข้าวกับเรา ก็มีความรู้สึกเราอบอุ่นมาก แล้วก็มันเหมือนมาบ้านหลังที่ สอง อะ
อืม
ก็คือตอนนั้นเราประทับใจเรื่อง เรื่องการบริการ การดูแล และเรื่องสะอาด อดีมาก
ครับ
น้อง ๆ ก็ดีมาก ก็ประทับใจอยู่แล้ว พอเรามาใช้ผลิตภัณฑ์น่ะมันรู้สึกดี
อืม
เพราะเรากลับไปแล้วตะคริวมันดีขึ้น
อืม ยิ่งประทับใจใหญ่เลย
ใช่ ยิ่งประทับใจใหญ่เลย
หลังจากนั้นที่เราประทับใจและลองใช้แล้วชวนคนมาแล้วลองซื้อเลยแหละแล้วใช้เวลานานไหมครับในการที่เข้ามาทำธุรกิจเป็นแบบมือเป็นแบบอาชีพเลย
ไม่นานค่ะ
ไม่นานเลย
พอเราชวนคนมาเนี่ย หลาย ๆ ท่านที่มาเขาใช้ดีใช่ไหม เขาก็ไปบอกต่อ
อืม
เป็นการบอกต่อไปเรื่อย ๆ ก็เลยตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า โอ้โฮ เยอะแยะไปหมดเลย ก็คือคนมาใช้เยอะ แล้วก็กลายเป็นมีทีมงานเยอะมาก
ครับ บอกเทคนิคหน่อยครับ เวลาเราไปชวนคนนะครับ ได้ข่าวว่าเป็นแบบ คือไม่ไม่มานี่ไม่เลิกเลย
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วอะเป็นคนที่แบบ ถ้าเรารักใครแล้วเราอยากให้เขาสุขภาพดีอะ จะเป็นคนที่แบบ
ครับ
คือชวนครั้งแรกไม่มา เราก็ไปอีก
ครับ <chuckles>
คือ คือไม่มาเราก็ไปอีก คือเราไม่ทิ้งเขาเลยอะค่ะเพราะใจเราไม่ได้อยากได้เงินกับเขา
ครับ
เราอยากให้เขาสุขภาพดีจริง
อ๋อ
ๆ ถ้าเห็นเขาสุขภาพไม่ดีเนี่ย
ครับ
เราไม่ปล่อยจริง ๆ ก็คือไปจน คือเขาปฏิเสธยังไงเราก็ไป คือไม่มาไม่เป็นไร แต่ขอให้ไป อยากให้ สักวันหนึ่งถ้าเขาเห็นว่าเราจริงใจจริง ๆ
ครับ
คืออันนี้ต้องมีความจริงใจจริง ๆ นะคะ
อะฮะ
จริงใจเราไป เราชวนเขา เราไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเงิน เราคิดถึงให้เขาอะ ครอบครัวเขาสุขภาพดี
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมาก
ครับ
แล้วเดี๋ยวเงินมันก็ตามมา แต่อันดับแรกอะไม่ต้องไปคิดว่าไปแล้วจะได้เงินนะ คิดให้เขาสุขภาพดีอะ ความจริงใจของเราอะเขาอะเห็น
ครับ บางคนเนี่ยเคยเจอไหมครับที่ว่าเราไปไปบ่อยจนเขารำคาญ
เจอค่ะ เจอเยอะค่ะ
<chuckles> ครับแล้วแล้วแล้วเขาคุยกับพี่ยังไงครับเขาบอกกับพี่ยังไงครับ
เขา เขาก็บอกว่าเขาไม่ไปหรอก เพราะมันเสียเวลา
อืม
ทำงาน ไอ้เราก็บอกไม่เป็นอะไร มีโอกาสแล้วค่อยไป
อืม
อืม เราก็ปล่อยวางตรงนั้นก่อนไม่เป็นไร
ครับ
แล้วเรา สักพักหนึ่งเราก็ไปหาเขาใหม่
อืม <chuckles>
มคือไปไม่ชวนแล้ว ไปเยี่ยมเยียน
ครับ
เออ ไปเยี่ยมเยียน
อืม
แต่ถ้าเขาเห็นความจริงใจของเรานะ เขาจะบอกเองเลยว่า เฮ้ย ที่ชวนไปแล้วเป็นยังไงบ้าง อันนั้นน่ะเราก็ค่อยชวนเขามา
อืม อืม ต้องต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าพี่โหน่งเนี่ยเป็นคนที่คือคือให้ด้วยความจริงใจจริงๆนะครับแล้วก็หลายคนเองที่ อ่าอาจจะด้วยติดภารกิจจริงๆไม่สะดวกมาตอนนั้นแต่พอด้วยความที่เราใส่ใจเขา
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยตัดสินใจมาบางคนถึงขั้นมาทำธุรกิจร่วมกับเราด้วย
ใช่ค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะ
ครับ เล่าให้ฟังหน่อยเคสไหนที่แบบว่าเราไปชวนแล้วเราไปแนะนำเขาแล้วเปิดโอกาสให้เขาในการเข้ามาได้ทดลองผลิตภัณฑ์เนี่ย นานสูงสุดกี่เดือนครับ
เออประมาณที่
เคส
ที่นาน ๆ ที่สุดก็คือประมาณ ห้า เดือนค่ะ
ห้าเดือนกว่าที่เขาจะเข้ามาที่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาเข้ามาแล้วตัดสินใจเลยไหมครับ
ตัดสินใจเลยค่ะ พอเขาเข้ามา เขา เขาเข้ามาใช้อะ เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมรู้สึกมันดี แล้วมันเบา แล้วขาที่เขาปวด ๆ อยู่มันก็เบาขึ้น
อืม
พอเบาขึ้นแล้วเขาก็มา มาประทับใจที่ว่าที่นี่มันเหมือนครอบครัว มันไม่ใช่มาถึงมาพูดแต่เรื่องเงิน คือที่นี่พอมาน้องๆเขาจะให้การดูแลว่าเออเป็นอะไรยังไงแล้วเขาก็ดูแลอย่างดี
อืม
ไม่ใช่มาแล้วมาถึงแต่เรื่องเฮ้ย
ปิดประตูตีแมวเลย
ใช่ไม่ไม่มาถึงอุ้ยตัวนี้อันนี้ได้เท่านี้ที่นี้มันไม่ใช่ค่ะมีแต่เรื่องสุขภาพทั้งนั้นเลย
อืม ทุกคนมาต้องการอยากมีสุขภาพดี
ใช่ค่ะแล้วเขาตรงนั้นน่ะเป็นก้าวแรกที่เขามีความรู้สึกดี
ครับ
แล้วแล้วเราก็ไม่ได้จริงๆแล้วเราเขาก็ไม่ได้เสแสร้งก็ดีจริงๆ
ครับ แล้วรู้สึกยังไงกับการที่วันนี้เราเป็นในฐานะเป็นตัวแทนในการที่เราไปบอกบุญให้กับคนที่มีปัญหาสุขภาพได้มีสุขภาพได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมีสุขภาพที่ดี รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราคือจริงๆแล้วอ่ะความจริงใจของเราอ่ะมันก็คือเป็นการที่เราอยากให้เขาสุขภาพดีจริงๆในเมื่อเราเห็นเขาอ่ะที่ป่วยอยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วเขามาใช้แล้วเขาสุขภาพดีเรามีความสุข
อืม
ที่เห็นครอบครัวเขาอ่ะแข็งแรง
ครับ
อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบเราดีใจมากเลยคือเรื่องเงินเนี่ยไว้ที่หลังเลย
ครับ
ในเมื่อคนที่เขาอ่ะจะต้องไปผ่าหลังแล้วเป็นกระดูกทับเส้นเนี่ย
อืม
พอเราพาเขามาที่นี่เขาจะต้องไปเสียแสนฝ่าแล้วนะ
อืม
พอเขามาใช้ที่นี่ได้ประมาณเดือนฝ่าเขาไม่ต้องเสียตังค์แล้วไม่ต้องเจ็บตัวด้วย
อืม
ก็แค่แค่มาสายแค่นี้แหละแล้วก็ที่สำคัญคือเอนไซม์
ครับ
เอนไซม์เนี่ยถ้ากินนะโอ้โหดีมากๆก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องท้องอืดหรือ
เห็นบอกตัวพี่เองก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบการย่อยด้วย
เออ ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
คือแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นมีฝ้าเยอะมากแล้วก็เลือดลมไม่ดี
ครับ อืม
แต่หน้านี้ก็หมองคล้ำแต่พอมาทานเอนไซม์แล้วมาใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีแต่คนทักว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้หน้าตาผิวผ่องดีแล้วก็ผุดคือหน้าตาดีขึ้น
ครับ ครับ
ก็คือแล้วก็หน้าท้อง
ผิวพรรณดีขึ้น
เออนะผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็หน้าท้องที่เคยมีอ่ะไม่มีความมั่นใจเลยไม่เคยกล้าใส่ทับแต่เดี๋ยวนี้เรากล้าใส่กระโปรงกระโปรงตัวนี้เก็บไว้ตั้งแต่สมัย <laughs> เออยี่สิบปีที่แล้วนะเราเก็บเอามาใส่ได้ก็คือตอนนี้ไอ้ดีนะที่ยังไม่ได้ให้ใครเราก็เก็บใส่ตู้ไว้ตอนนี้เอาออกมาใส่ได้หมดแล้ว
ครับ สาวๆอืม ครับ ครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่แล้ว
ใช่มันรู้สึกว่าเออเรามีเอว
มั่นใจขึ้น
ใช่ค่ะก็อันเนี้ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราดูดีขึ้นแล้วก็หลายๆคนเห็นก็เฮ้ยมันดีขึ้นจริงก็บางคนส่วนมากก็ตามมาดูว่ามาทำอะไร
ครับ ครับ
นะคะ
กับการที่ได้ร่วมธุรกิจกับซิงเถียนมาเนี่ย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วครับพี่
ปีเสร็จๆแล้วค่ะ
ปีเศษๆเอง
ค่ะ
ปีเศษๆเองได้อะไรจากธุรกิจนี้บ้างครับ
ก็อันดับหนึ่งเลยก็ได้เรื่องสุขภาพอะค่ะ
สุขภาพ
เรื่องสุขภาพตัวเองและครอบครัวดีขึ้นแล้วก็เพื่อนแล้วก็คนที่เราพามาคนที่เรารักญาติๆก็สุขภาพดีแล้วก็เรามีความสุขมาก ทุกเห็นทุกคนที่เรารักเขาสุขภาพดี เขาก็มีความสุข ตัวเราก็มีความสุข แล้วที่สำคัญที่สุดเราได้ตังค์ด้วย <chuckles> ค่ะ
อื
ได้ได้ตังค์ด้วย
ม
ก็เป็นธุรกิจที่มันได้ทั้งความสุข ได้ทั้งสุขภาพ แล้วก็ได้ตังค์ด้วยอะค่ะ
ครับ อันนี้คือที่สำคัญที่สุดไปกว่านั้นคือการได้ส่งต่อสุขภาพที่ดี
ใช่ค่ะ
ให้กับคนรอบข้าง
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกนะครับว่านี่แค่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ในอนาคตเห็นบอกว่าจะมีเข้ามาอีกเยอะเลย
มีค่ะ
ครับ
ค่ะ เมื่อวานก็เปิดบริษัทครั้งแรกก็มีกลุ่ม เอ่อ อาจารย์สมาธิก็ได้มาประเดิมแล้วก็คิดว่าน่าจะมาอีกเยอะเลยอะค่ะ
น่าจะมาอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ ส่วนตัวของพี่โหน่งเองนะครับ มองเป้าหมายกับตัวเองในปีนี้ยังไงบ้างครับ
ก็มองว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาด เพราะฉะนั้นมันน่ากลัวมากๆเลย เราก็อยากให้ทุกคนน่ะได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของโซกี้ เพราะว่าแผ่นร้อนฟาแพคเนี่ยมันช่วยหรือฮอตเฮาส์เนี่ยช่วยทำให้ปอดภูมิต้านทานแข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนน่ะได้มาได้มาลองใช้ แล้วก็ถ้ามีกำลังอยากให้เขาไปใช้ที่บ้าน เพราะมันช่วยทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรง เราจะได้ชูเอ่อสู้กับไวรัสที่มาตอนนี้ที่น่ากลัวมากๆอะค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นยิ่งตอนนี้โควิดระลอกใหม่
ใช่
กำลังระบาดอย่างหนักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าไม่สะดวกยังกำลังทรัพย์ยังไม่เยอะพอก็มาที่นี่ได้
ใช่ มาลองใช้ฟรีเลยค่ะ แล้วเขามาลองใช้เขาไม่มีการว่าจะต้องซื้อ คุณอยากจะซื้อก็ซื้อ ไม่ เขาก็ไม่ได้บังคับ แต่ให้มาใช้อะค่ะ
อืม
ใช้ฟรี
ครับ สุดท้ายอยากให้พี่โหน่งครับฝากสำหรับคนที่กำลังอยากจะ เอ๊ะ ฉันอยากจะไปลองใช้ดูนะ ออฟฟิศอยู่ที่ไหน และจะติดต่อคนที่พาเข้ามายังไงครับ
อ๋อ ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาทางบริษัทซินเถียนนี่ก็ได้ค่ะ อยู่ตรงเซ็นทรัล เลยเซ็นทรัลบางนามานิดนึง บางนาคอมเพล็กซ์ บางนาตราดซอย ยี่สิบห้า นะคะ หรือถ้าเกิดติดต่อหนุ่มโดยตรงก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง เก้า สอง หก สาม เก้า นะคะ ก็โทรมานะคะ แล้วก็เราก็จะเอ่อนัดกัน แล้วเราก็จะมาดูแล แล้วก็ให้การบริการอย่างดีนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ตอนเนี้ยเล็งเห็นถึงความสำคัญเรื่องสุขภาพ เพราะว่าโควิดมันน่ากลัวมากๆนะคะ จริงๆแล้วมาลองใช้ที่นี่ไม่ต้องว่าจะต้องมาซื้อมาลองใช้ได้เลยค่ะ แล้วช่วงนี้ก็ทางบริษัทถ้ามาเนี่ยก็บริษัทก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะคะ เช็คตรวจทุกอย่างว่าคนที่ไปกลุ่มเสี่ยงที่ไหนมาก็เขาเช็คดูก็ไม่ได้ให้เข้ามาง่ายๆ ก็ติดต่อมานะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออยากให้ทุกท่านนะคะ พ้นจากภัยโควิดนะคะ
ครับและก็นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ บุคคลที่ต้องบอกว่ามีปัญหาสุขภาพ แล้วก็มาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของซิงเถียนเอง แทบจะทุกตัว แล้วก็ที่สำคัญได้ส่งต่อสุขภาพที่ดีให้กับคนรอบข้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีรายได้กลับเข้ามาเลี้ยงครอบครัวด้วย
ใช่
นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่โหน่งนะครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นจะเป็นใครนั้นติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ